สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด ไบค์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรอบคันเจ้า Hayabusa หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะพาดูของแต่งรอบคันกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ จะมีชิวหน้านะครับ เป็นสี smoke นะครับ ไล่มานะครับ จะมีบังโคลนนะครับ เป็นบังโคลนคาร์บอนนะครับ มีกันล้มแกนล้อนะครับ มีกันล้มข้างนะครับ มีครอบแข้งเครื่องคาร์บอนนะครับ ครอบเฟรมด้วยนะครับ แล้วก็ได้ท่อนะครับ เป็นท่อคู่ของแวนแอนไฮมานะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเราเร้าใจกันไปเลยครับ รอบติดมือนะครับคันนี้ ครับ ตัวรถคันนี้นะครับ แต่งเต็มลำกันเลยนะครับ โซ่สเตอร์ยังเหลือๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อย เก้า กิโลนะครับ คันนี้นะครับ รถ service ตั้งวาล์วตามระยะครบนะครับ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับคันนี้ ฮายาบุสะคันนี้ร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ รายละเอียดการดาวน์การผ่อนนะครับ สามารถติดตามดูได้ในเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด ไบค์เลยนะครับ รหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รหัส ศูนย์หก นะครับ เอารถกระทางร้านเราไปนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด ไบค์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ